พอผมไม่เห็นพระมันให้ราคาไปก็ไม่มีประโยชน์นะ
เดี๋ยวค่อยเอามาดีกว่า
ใหม่กิ๊กของเฮียเขากิ๊กอยู่แล้วล่ะ
อ่าเดี๋ยวเอามาแล้วมาคุย ผมต้องดูฮะ เฮียกิ๊กไม่เป็นไรขอให้ผมดูแล้วผมกิ๊กอ่ะ
อันนี้ไม่กิ๊กเลยใช่ไหม อันนี้ไม่ไม่ไม่
พระแท้
แล้วแล้วอยากอยากได้องค์ไหนไอ้ที่
โอ้โหโก้มึงแกะออกมาเลยเหรอใจถึงว่ะ
เฮียเฮียว่าน่าจะมาอีกป่ะ จะได้เอาองค์ที่เขาอยากได้มาให้ดู นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถามพระก่อน
ล้าหมดเลยเห็นไหมพี่ได้สองยัง ได้สองพระยัง แกะมายังไม่ได้สองใช่ไหม ไหนไหนเฮีย
อันนี้อันนี้ปล่อยได้ไหม
ราคาทอง
ราคาทองใช่ไหมไม่เป็นไร
มีองค์นั้นองค์เดียว
เออ
มีสององค์อ่ะกับหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงกับอะไร
แล้วก็มาวันนี้ที่เอามาให้วันนี้ไงอะไรอ่ะ
พญาเมงรายเหรอ
เออพยานลงมา
สององค์ใช่ไหมงวดหน้า ต้องนับ
ใช่เฮียต้องลองมาดูเนาะ
ได้ได้
นึกว่าเฮียเอามา
เอาเอาไว้อาทิตย์หน้าดีกว่า
ได้ครับได้ครับเฮียครับนะครับเฮงเฮงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปละ
อือหือ องค์นี้คือเสียทรงจริงๆนะทรง เอาตังค์ให้เฮียเขาแสนหนึ่ง แสนหนึ่งหมื่น ตอนแรกคำนวณทองประมาณสักสองสามหมื่นนะ แกะมานี่โอ้โหเขาเลี่ยมยังไงเนี่ยเบามากเลยอะ โอ้โห เหลือเก้าหมื่นได้ไหม <laughs> คำนวณทองสองสามหมื่นนะเนี่ยแงะออกมาเนี่ยโอ้โห ทองนี่ทองเปลวหรือเปล่าเนี่ยเบาเหลือเกิน โอ้โห บางบางเฉียบเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเอามาให้กล้องดูหน่อยอยากจะให้กล้องเห็นจะได้รู้ว่า นี่ อันนี้เขาเรียกว่าพระเพชรฉลีกวัดใต้ขอโฆษณาหน่อยนะฮะโฆษณา อันนี้เขาเรียกพระเพชรฉลีกวัดใต้ เป็นพระในดวงใจของผมนะถ้าเป็นพระสำหรับคนที่เล่นโบราณมาเนี่ยอันนี้เป็นพระในดวงใจเขาเรียกพระเพชรฉลีกวัดใต้ เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานะครับเป็นคนสอนวิธีการทำเพชรฉลีกให้กับหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาแต่ปัจจุบันราคาสู้หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาไม่ได้นะ นะครับสาเหตุเกิดจากที่คนส่วนใหญ่เข้าใจและดูไม่เป็น แต่จริงแล้วเล่นง่ายมากๆนะครับอันนี้เขาเรียกพระเพชรฉลีกมีสองพิมพ์นะ มีเพชรฉลีก ขัดเพชรก็คือสมาธิเพชรแบบองค์นี้นะเป็นบล็อกนิยมกับสมาธิลาภอะไรนะ ไม่ใช่คอเอียงครับอันนี้เขาตัดเอียงแล้วเขาบีบมาเลยเบี้ยวฮะ อะไร เออบอก นะครับส่วนองค์นี้ที่เขาเช่าเฮียเขาแสนหนึ่งหมื่นฮะ นี่ หลวงพ่อเสงวัดประจันตคามนะครับอ่านี่นี่นี่เขาเรียกเหรียญนางกวัก อ่าพ่อเสงวัดประจันตคามนะครับ ตอนช่วงพีคๆเหรียญหนึ่งสองแสนเลยนะแต่ช่วงนี้เหงาเหงาหน่อยนะครับเหงาเหงาเลยแหละไม่ใช่เหงาหน่อยเหงาเลยฮะ แต่ผมเก็บไว้เยอะนะครับผมก็เลยเช่านะฮะอ่าเป็นเหรียญที่เก๊เยอะมากนะ เป็นเหรียญที่เก๊เยอะมากนะครับ โอเค อ่ะดูต่อ ได้ตังค์ไปยังพี่ได้ตังค์แล้วนะเรียบร้อยนะจะลดราคาให้ผมอีกสองหมื่นใช่ไหม จะลดให้ผมอีกสองหมื่นใช่ไหม ขอบคุณครับ โอ้โห เอาแล้วแจ้งเกิดแล้ว แจ้งเกิดแล้ว ต้องอย่าเช่าพี่ อันนี้ของพี่เองป่ะฮะ อย่าไปเช่าแล้วนะ อย่าไปเช่าแล้ว เปลืองตังค์ โอ้โห ต้องไม่เช่าแล้ว
จานไว้ดูดูรูปนะ
นี่เหรอก๊อปปี้
ลองลองคิดดู
โอ้โห เป็นรูปก๊อปปี้ คิดง่ายๆนะ คำว่าหลวงปู่ไข่แบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบเนี้ย มันจะไม่เกิดขึ้นบนรูป รูปเก่าจะไม่มีรูปพวกนี้จะไม่มีตัวหนังสือเขียน ตัวหนังสือเขียนจะเขียนที่โปสการ์ด ก็คือแผ่นกระดาษไอ้เขาเรียกแผ่นรองเขาเรียกโปสการ์ดป่ะ รูปจะแปะอยู่บนโปสการ์ดเขาเรียกอะไรกระดาษแผ่นรองอ่ะไม่รู้เรียกอะไรอ่ะ ถ้าจะเขียนจะเขียนในแผ่นรองจะไม่เขียนที่ตัวรูปแบบนี้ ไอเจดูดิ แม่งแอดมินนี่ ถ้าเขียนที่ตัวรูปแบบนี้ คือยุคหลัง ที่ทำให้รู้ว่าเป็นพระอะไรหลวงพ่ออะไร แต่ในอดีตเขาจะถ่ายรูป แล้วก็ไม่เขียนเลย ส่วนใหญ่จะไม่เขียนเลย ถ้ามีเขียนก็เฉพาะบางองค์เท่านั้นที่เขียนชื่อว่าหลวงพ่ออะไรอย่างเช่นหลวงพ่อสด วัดปากน้ำจะเขียนว่าพระมงคลเทพมุนี แล้วก็มีชื่อร้านสุภลักษณ์ตลาดภูแต่เนี่ยเป็นรูปที่เก่ากว่านั้นจะไม่เขียนชื่อ แต่ถ้าจะเขียนก็จะไม่เขียนใส่ตัวตัวรูปแบบนี้ นะและนี่ด้านหลังเขามีเหรียญด้วยนะอันนี้ไม่ใช่เลยนะ อย่าเช่าแล้วนะพี่ อะไรนะ เอามาใส่ถาดมาเลยเอาถาดให้พี่เขาอ่ะอันนี้ยกยกคืนพี่ก่อนเอาใส่ถาดให้พี่ก่อน คือผมอาจจะเป็นคนที่ชอบอธิบาย จะได้ไม่โดนหลอกกันต่อนะหมายถึงว่าจะได้เข้าใจว่า คุณจะไม่โดนหลอกต่อหลังจากนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะโดนหลอกต่อก็แล้วแต่เขา อ่ะไอ้คนหนึ่งไปนั่งแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ เอายาดมให้น้องเขาดิมียาดมให้น้องเขาป่ะ ยาดมที่มึงดมอ่ะที่มึงชอบเอามาป้ายตากูอ่ะ อ่าหนูว่าจะดมเขาครับ ดมแล้วติด ไอ้นี่นะเป็น ไม่
น้ำมันจิ้งจก
อันนี้มันผสมน้ำมันจิ้งเหลนนะ อะไรนะครับพี่
นี่รอบสองรอบสอง
อ๋อแล้วน้องน้องผมซื้อไหม มันย่อยมากอ่ะ แท้นะแต่บางทีมันย่อยมากผมก็ไม่รู้จะโอ้โหถ้าพี่เห็นภาพผมพี่ยังคิดเลยว่าผมจะซื้อไปทำอะไรเยอะแยะ มีที่เก็บแล้วเนี่ย อันนี้คือของพี่เหมือนกันเหรอนี่ของพี่เหมือนกัน เป็นไงเสียฟิล อะไร เบอร์เกอร์ ถามจริงคุณไปจีบเด็กเบอร์เกอร์ใช่ไหมขายเบอร์เกอร์ป่ะเนี่ย
นี่เจ้าของ
อ๋อเจ้าของขอโทษขอโทษขอโทษแหม
ผู้บริหารเป็นไฟ
ตอนนี้นะครับมีแต่ หลายๆโรงเรียนหลายๆที่เชิญไปดูฟุตบอลนะฮะ นะครับ บอกอยากให้มันเป็นกระแส ฮัลโหลเกต ส่งไปหาเจฮะเจมึงไลน์หาเกตนะ นะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่า เดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครนะครับ เปิดรับสมัครนะครับ เผื่อเพื่อนๆมึงดูมึงถามไงเขามีไลน์แอดป่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัคร ถือว่าเป็นการเปิดครั้งแรกนะครับโดยเปิดให้สาธารณชนนะครับที่เป็นผู้หญิงอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีนะครับ อายุตั้งแต่เอาตั้งแต่คิดว่าตัวเองหน้าตาดีนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่เท่าไหร่ดีวะ สิบสามเหรอสิบสามแม่งก็เด็กไปสิบสามนะครับเอาสิบสามไหมบางคนเด็กอายุสิบสามว่าจะสวยแล้วก็ได้ไง อ่าเอาเด็กๆเลย ไม่เพราะเราอยากจะสนับสนุนไง สิบสามเลยนะครับจนถึงยี่สิบห้านะครับ เราจะเปิดรับสมัคร น้องๆเสิร์ฟพระนะสิบสามนะสิบสามมามหนึ่งเลยก็ได้เอามา จะได้แบบเห็นคือบางคนก็อยากจะทำงานไง นะครับมายืน ดูพระแบบเนี้ย เสิร์ฟพระนะครับใครสนใจนะครับ เอาเฉพาะผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองหน้าตาดีนะ อันนี้ไม่สวยอะแท้นะแต่ไม่ไม่สวยที่คิดว่าตัวเองหน้าตาดีนะ เดี๋ยวสมัครเข้ามาเดี๋ยวผมจะให้ ไอ ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ไอ ดี เดี๋ยวให้เจปักหมุดไป อันไหนวะ ไม่ถ้า ไอ ดี อย่างนี้มันจะโอ้โหมันจะคนแอดเยอะว่ะ ไอ ดี ธรรมดา นี่ ดูดิ ถ้า ไอ ดี ธรรมดา ไหวไหม ฮะ เออเอาได้ เออเออ นะครับเดี๋ยวผมจะปัก ไอ ดี ไอ ดี ไว้ให้นะครับ เพราะว่าสิบสามมันเด็กไปเหรอสิบสามก็ทำงานได้ไม่เป็นไรนะได้ได้ปะวะเขาผิดกฎหมายปะ สิบสามผิดกฎหมายไหมเดี๋ยวต้องถาม เอฟ ซี ก่อน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะเอาเอาดูก่อนว่า เผื่อใครอยากจะมาทำงานจะได้ได้มีงานทำนะครับแล้วก็จะได้เหมือน คนจะได้รู้จักเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมใช้สิบสามทำงานได้ไหม เดี๋ยวกลายเป็นดราม่าบอกว่าสิบสามอ่ะ
แปดขึ้นไป
ได้ไหม ได้ไหมไม่ยืนหน้าจอไหม
มันก็ทำงาน
ได้ไหมผมไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
แปดขึ้นไปพิจ้า
ผิดไหม ผิดไหมต้องสิบแปดใช่ไหมเอาโอเคงั้นเอาใหม่
ปักหมุดไอดีไว้ละ
นี่นี่อันอันนี้นะ นี่มันทำไมไม่เขียนด้านล่างว่าว่ารับสมัครพริตตี้ ที่มีความเอ่อ แต่ต้องแต่ต้องแต่ต้องเข้ามาตรวจสอบก่อนนะหมายถึงว่าต้องเอามาเช็คหน้าตาก่อนนะ องค์นี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ของใคร เท่าไหร่ครับ บล็อกสนิมเขอะ เท่าไหร่นะครับ องค์นี้ อ่าสองอันนี้รวมถึงผ้านี่ได้อ่ะเอาถามพี่ก็จะ
จะมีเจ้าฝูงที่อยู่ในกล่องเขามาแล้ว
ใครนะ
เออเอาลังมา
พิมพ์พิมพ์รายละเอียดให้เขาเห็นหน่อยจะได้รู้ว่ารับสมัครเด็กอ่าไม่เกิน <coughs> สิบแปดถึงยี่สิบห้าแล้วกัน เพราะว่าตอนอ่ะพูดจริงๆนะ คนนะชอบส่งมาแอปเขียวของผมตรงเนี้ยนะครับ S I B O Y แปดห้าตัวเนี่ยชอบส่งมาแบบว่าหนูจะมาสมัครเป็น เอ่อ พี อาร์ ร้านพี่บอยอะไรเงี้ยผมบอกว่าผมอ่านแล้วผมก็ไม่ได้ตอบอะไรนะเพราะว่า ผมไม่ได้รับสมัครไงแต่ตอนเนี้ย ภรรยาผมเขาบอกว่าอยากจะเปิดรับสมัคร เพื่อให้แบบว่า มีพริตตี้หน้าใหม่รวมถึงเด็กๆที่สนใจอยากจะทำงานหน้าใหม่มาทุกอาทิตย์ นะครับ เอาอายุเรทประมาณสิบแปดถึงยี่สิบห้านะเนี่ยผมปักผมปักไปแล้วนี่ไม่เอา
จานหมื่นห้า
ฮะ โอ้ยหมื่นหนึ่งแล้วกันเอา หมื่นหนึ่งแล้วกันมีผมซ่าอยู่คนเดียวตอนเนี้ย นะหมื่นหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนได้แท้หรือบอกว่าได้ดูทีดิ <laughs> ดูพยันก่อน อ่าโอเคอ่ะหมื่นหนึ่ง อ่ะนะครับนี่เปิดรับสมัครนะครับ รับสมัครพริตตี้ ต้องใช้ว่ารับสมัครพริตตี้
เออเขาส่งข้อมูลมา
อ่า ส่งข้อมูลมาที่ ไอ ดี นะครับ หกหกหก หกสี่ตัวนะครับแล้วก็ จี อี ที นะครับ
เจ้าฝู
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญข้างในครับ นะครับส่งมาทางนี้นะครับแล้วคุณสิบแปดบวกนะสิบแปดบวกสิบแปดถึงยี่สิบห้านะครับ
พูดถึงระบบ
ถ้าคิด ห้ามไม่ได้นะ
โดนเปลี่ยนโดนแบน
เฉพาะคนที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถแล้วก็หน้าตาน่ารักนะครับก็ส่งมาสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาทานหน่อยทานหน่อยโอเค อ่าเดี๋ยวผมดูให้ว่า เป็นพระอะไร อ่ะลองดูน้องคนนี้ก่อนให้ดูพี่คนนี้ก่อน น้องน้องหยิบมาหน่อย อ่า
ต่อคิวด้านในเลยครับคิวไม่ยาวครับ
อะไรยังไง โอเค อ๋อผมจำได้แล้ว
จำได้
ผมจำได้แล้วที่ว่ากล่องไม่ครบ
ใช่
แล้วมีแค่นี้เหรอ แล้วทองคำไปไหนแล้วอ่ะ ปล่อยไปแล้ว
น้าเอาไป นะหยิบไปน้องสาวแม่แกหยิบปุ๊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 บ
อ๋อ แล้วเขาหยิบเป็นด้วยนะทองคำนาคเงิน
เขาหยิบ
เหลือทองแดงเอาไว้
เหลืออะไรป้าก็ไม่ทราบ
โอ้โหเขาเล่นหยิบหัวใจไปเลยนะตับม้ามไปหมดเลย
เหรอ
ตอนนี้เหลือเล็บไว้ให้
ตอนเขาหยิบก็ว่าเอ๊ะจะเหลือไว้ให้เปล่า
ทำไมเขาหยิบไปก่อนนานแล้วเหรอครับ
นานแล้วเป็นสิบกว่าปี
อ๋อโอเค ไม่เป็นไรก็ยังปล่อยได้แต่อาจจะยังได้ไม่แพงมากแต่ผมเดี๋ยวผมเช่าให้ว่าจะได้ตังค์ อ่ะผมเลือกไว้ให้นะองค์ไหนปล่อยได้ อันนี้กรอบปล่อยได้ พระปล่อยไม่ได้
มาเลยต่อคิวด้านในเลยมาเลยจ้ามาเลยจ้า
อันนี้อะไรคะ ที่
หมดแล้วเหรอฮะมีเท่านี้เหรอฮะ ผมดูให้ อันนี้เป็นอะไรไม่ใช่ทองนะ ทองไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทอง โอ้โหอันนี้ต้องวัดดวงเลยว่าข้างหลังมียันหรือเปล่าอ่ะ คือถ้าไม่มียันแบบเนี้ยพวกเนี้ยข้างหลังต้องวัดดวงว่ามีเขาเรียกว่าแผ่นเนื้อผง จะเป็นเนื้อผงปะอยู่ด้านหลังแล้วก็มีกดโค้ดอยู่สองตัว ถ้าไม่มี แบบนี้ปล่อยได้เฉพาะด้านหน้าแบบเดียว สี่พัน แต่ถ้ามีด้านหลังปล่อยได้ห้าหมื่น อันเนี้ยแต่ถ้าแกะมาแล้วนี่เสียเลย แต่เดี๋ยวลองแกะดูก็ได้นะเผื่อจะได้มียันด้านหลังสี่ห้าหมื่นได้ หมดหรือยังครับวันนี้ มีเท่านี้ใช่ไหม อันนี้เกาะ ได้เดี๋ยวผมดูให้นะ โอ้แต่ละองค์ของพี่นี่ซึกสึกหมดเลย อันนี้ไม่มีราคาครับ หมดหรือยังครับ อันนี้ผมดูยังของนี้ผมดูยังยังอ่านผมดูให้นะ โอ้โหทองหนักเลยนะ พระหรือเปล่า อะไร
อะไร
พระหรือเอาไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
นึกว่าพระ
ไม่ใช่ ไม่มี ไม่มีค่ะ
มีไหมอันนี้มีเดี๋ยวรอห้ารอหก อ่าเดี๋ยวรอห้าเก๊ด้วย
ชื่อเหรอคะ
ใช่ครับโอ้แปลว่าพี่ชอบเลี่ยมแบบนี้หมดทุกองค์เลยนะ
โอ้ยไม่ใช่พี่ค่ะของแม่ค่ะ
เนี่ยทุกองค์เลี่ยมหมดเลย
ใช่ ของแม่แต่เลี่ยม
อ๋อ
ก็เลยมาให้คุณบอยดู
ได้เดี๋ยวผมดูให้
ว่าแต่ที่
เหมือนเจ้าของก็ชอบสร้อยนะเนี่ย เป็นพวกทองเคพวกอะไร รอห้าอย่างนี้
ห้าอยู่นี่
ไม่มีราคาครับเป็นทำทีหลัง
ห้อยไว้
อ๋อโอเคผมดูนี่ให้นะ
อ๋อนี่ไม่มี
เอาดูอะไรอ่ะ อันนี้ถุงเปล่าดูแล้วอันนี้ดูแล้ว ดูแล้ว อ่า อ่าชุดนี้ผมดูให้ ตรงนี้กรอบขายได้ ผมแนะนำให้หมด อันนี้ไม่ใช่ทอง
อันนี้
อ่าจะดูมีผงไหม ถ้าตรงนี้มีผงได้ตังค์เนี่ย โอ้นี่ไงแตกหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้มันมันแตกอยู่ในนี้
นี่คือผงเขาไงเนี่ยนี่ที่ผมบอกเนี่ย
อ๋อ มัน
อันนี้เขาเป็นมีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับแบบนี้
มันเป็นอย่างนี้
แต่ด้านหลังเนี่ยดูของเขาสิ เนี่ย นี่คือผงที่อยู่ข้างหลัง
เปิด
อันนี้ต้องลุ้นละมีโอกาสมีละถ้าถ้าองค์นี้มามี นะครับด้านหลังล็อกเก็ตเนี่ยเขาจะมีผงแบบนี้ แต่พี่เขาทำแตกหมดเลย มีผงแบบนี้ ฉะนั้นองค์เนี้ย ต้องลุ้นเลยว่ามีผงไหม ถ้ามีผงขายได้ แต่ถ้ามีผงจบเลย แต่ผมอันไหนที่ผมขายได้แต่ผมแนะนำนะแกะดูไหมอยากรู้เหมือนกัน แกะนะ
มาไกลนะ
นี่มาจากไหนครับ
ลำปาง ลำปาง
ลำปาง
ที่ที่ส่งในไลน์อะ
ลำปางโอ้โห หมดหรือยังครับวันนี้
หมดแล้ว
ผมแงะนี่ให้เนาะ ปึ๊บมีหรือเปล่า มีหรือเปล่าโอ้มี มีมีมีแล้วพี่โชคดีละมีละ โอ้โห เละหมดเลย
เออแล้วทำไมอันนั้นเขาแกะเองอันนี้อันนั้นไม่ได้แกะเองเลย
อันไหนครับอันนี้มันแตกอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่มันแต่งมาจากแม่
เขาทำหล่นไม่ทำหล่นหล่นก็แตกแล้วครับ อันนี้เละหมดเลย เนี่ยเละหมดเลย
แตกใช่ไหม แตกเหมือนกันเลย
<laughs> เละหมดเลย <laughs> เจ้าของหัวเราะเลยเละหมดเลย ไม่เป็นไรยังได้ตังค์เดี๋ยวผมแนะนำให้แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งพระขายได้นะ มีตรงไหนเอามาเดี๋ยวผมดูให้ว่าไหนปล่อยได้นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไร
นี้ปล่อยไม่ได้อ่ะผมดูให้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ทอง ชุดนี้ไม่มีราคา หมดหรือยังครับ
ตัวนี้
ชุดนี้เก็บก่อนไม่มีราคา
อันนี้ก็ อันนี้ดูแล้วห้อยเฉยๆ
ใช่ฮะนี่เหมือนกันเนี้ย เละเหมือนกัน อ่านะครับตรงนี้ ล็อกเก็ตอย่างเงี้ยแทบไม่มีราคาแต่แต่สวยดี นะครับแต่ถ้าแกะออกมาแล้วพังเลยขายไม่ได้เลย หมดเนี้ย ผมให้พี่แสนสองหมื่น นะแตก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 เนี่ย แสนสองหมื่น แต่ส่งตรงนี้ตรงเนี้ยกรอบขายได้พระปล่อยไม่ได้ นะแยกไว้ให้สองส่วน มันแตกหมดแล้ว
เพิ่ม เพิ่มอีกนิดนึง
นั่น โอเคผมให้พี่แสนสามหมื่นเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งเป็นค่าค่าเดินทางมานะแสนสามหมื่นให้ผมโอนไหมหรือเอาเอาเงินสดครับ เอาเงินสดได้ครับ เอาโอนโอเคงั้น B B หนึ่งโอนหน่อย B หนึ่ง นี่แตกหมดแล้ว แต่เนี้ยทองขายได้นะ กรอบอะถ้าถ้าเกิดพี่จะขายมีส่วนของร้านทองพี่ชายผมเอง อ่ะเดี๋ยวโอนโอนแสนสามนะ ระวังระวังไอ้นี่ยิ่งกระจายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกระจุยกระจายหนักกว่าเดิมแตกหมด
อันนี้ให้ค่ะ
อันนี้เนี่ยโอนก่อนอันนี้อันนี้จะถ้าจะขายเดี๋ยวผมให้พี่ชายผมดู เฮ้ยเร่งเครื่องหน่อยกรุ๊ปกรุ๊ปนั้นเร่งเครื่องหน่อยเดี๋ยว <coughs> อ้าวไปไหนหมดแล้วน้องไปไหนแล้ว